คลิปนี้อาจมีภาพ เสียง เนื้อหมู เนื้อหา คำพูดอาจไม่เหมาะสม เด็กไม่ควรเอาเป็นแบบอย่าง แต่ถ้าทำได้ก็ทำ ถ้าทำไม่ได้ก็ให้พ่อแม่มึงสอนเอาแล้วกัน
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม GOT-JI RACING อย่าลืมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนมารีวิวอุปกรณ์หรือตะแกรงหลังของโซนิก125 ที่อยู่ด้านหลังผมนั่นเลย หรือที่เขาเรียกว่าวัยรุ่นอินโดเซินเจิ้นหรือเปล่าแต่สินค้าตัวนี้ผมก็สั่งมาจากแอปส้มนะครับ สั่งมาในราคาประมาณ 700-800 บาทนะครับนั่นก็เป็น ตะแกรงหรือแหลกท้ายโซนิก125นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะตัวเก่าตัวใหม่มันก็น่าจะใช้ได้ด้วยกันนะ โอ้ มาแบบงงๆครับ นี่เลยนะฮะ จากแอปส้มครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูนะครับว่า มันจะสวย งานจะดีหรือเปล่า มารอชมครับ นี่เลย เราแกะให้ดูแล้วนะครับแบบว่า เหมือนไม่ได้เตรียมกันเลยนะฮะ เนี่ย แล้วแกะให้ดูครับ แพ็คมาดีครับ อย่าลืมนะครับแอปส้มนะครับ ใครอยากได้ไปสั่งได้ครับ นี่ มีซีลอีกนะครับด้านในครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นของอะไรนี่โลนินบอลโลนินมอเตอร์ไบค์พาร์ท ช่างเถอะ เขาไม่ได้สปอนเซอร์เรานะครับเขาจะเขียนว่า ตะแกรงท้ายเบาะ แบบถาดโซนิก ตัวนี้เราสั่งแบบถาดนะครับไม่ใช่เป็นตัว แบบเหล็กล่องนะครับ เหล็กล่องเขาเรียกเหล็กอะไรไม่รู้ เนี่ย ถือว่างานดีครับ ใช้ได้เลย เนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นสีดำด้านนะครับ สีดำด้านเกรดดีเลยทีเดียว แข็งครับ แข็งมาก เดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับว่าถ้ามันใส่โซนิกคันนี้ มันจะกลายเป็นโซนิกอินโดหรือวัยรุ่นอินโดที่เขาเรียกกันหรือไม่ ก็ต้องมารอดูนะครับว่ามันใส่ไปแล้วมันจะใช้งานได้จริงรับน้ำหนักได้จริงหรือเขาจะให้น้ำหนักมาประมาณ ไม่เกิน100กิโล แล้ว100กิโล ใครมันจะไปใส่ได้ขนาดนั้นวะแล้วเราจะมาดูนะครับว่า รูมันจะตรงกันหรือเปล่ามี2รูนะครับ รวมแล้ว4รูรูข้างละคู่ครับผม มาดูเลย ตัวนี้ก็ เหมือนกันครับข้างละคู่ ลองสวมดูฮะ ใส่ได้วะลองสวมดูครับ อ้าวได้ครับตรงครับ ตัวนี้ มันจะมีน็อต4ตัวนะครับอีก2ตัวไม่รู้ผมทำหายที่ไหนวะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่2ตัวดูก่อนนะครับ อย่าลืมใส่แหวนด้วยนะครับ น็อตเบอร์12ครับขันให้แน่นเลยนะฮะถ้าใครมี4ตัวก็ใส่4ตัวครับ ใครมี2ตัวก็ใส่2ตัว ส่วนผม ใส่2ตัวไปก่อนครับ อีก2ตัวหายครับไม่รู้ไปไหน ใส่อย่างนี้ครับ เราจะใส่ ยังไงให้มันแน่นวะ2ตัววะ เอาอย่างนี้แล้วกัน เอา โอเค ใส่ทะแยงครับ นะ เนี่ย ใส่2ตัวพอนะครับถือว่าแน่นนะครับแต่ถ้าใส่4ตัวน่าจะโอเคเลยนะครับ แล้วก็มีตัว บล็อกนะครับผมบล็อกเบอร์12นะครับ โอเค ขันเลยแน่นๆเลยนะฮะ เนี่ยมันขันออกนี่หว่า แค่นี้ก็อยู่ครับแน่นแล้วครับ2ตัวพออย่าใส่เยอะครับ มันคือการไล่เบานะครับ มันคือการไล่เบารถ ขออีกนิดนึงครับ กึกโอเคพอครับประมาณนี้ฮะ ถือว่าใช้ได้ครับ ถือว่า ทรงสวยเลยทีเดียว เนี่ยประมาณนี้ครับ ถือว่าทรงสวยนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ตัวนี้ผมน่าจะสั่งมาผิดแหละ ที่แรกว่าจะเอาเป็นตัว เหล็กนะ เหล็กเป็นเส้นเป็นเส้นนะเขาเรียกอะไรอะแต่ตัวนี้มันเป็นแผ่นเพจนะครับ อันนี้เป็นแผ่นเพจมาเลย ก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ยปิดเบาะให้ดู นี่ นี่มันก็จะใส่ของได้ด้านหลังครับ แต่เราจะมีไอตัวที่ใส่ไฟอีกนะครับ ตัวขาใส่ไฟที่ใส่กับขากระจกนะครับ ใส่ไฟโปรเจคเตอร์มาตรงนี้นะฮะ โปรเจคเตอร์เขาเรียกอะไรนะสปอตไลท์มาตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราพ่นสีไว้อยู่อีกที่บ้านหนึ่งนะครับไม่ได้เอามาด้วยนะฮะลืมครับ นี่เราก็จะติดไฟข้างหน้านะฮะการ์ดแฮนด์จะใส่ไหม การ์ดแฮนด์ไม่รู้ว่าจะใส่หรือเปล่านะครับถ้าใส่การ์ด เขาเรียกการ์ดแฮนด์หรือการ์ดเบรกอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวถ้าทุกคนจะให้ใส่นะครับคอมเมนต์มานะครับสำหรับใครที่เป็นสายโซนิกนะครับหรือว่าใครที่ขี่โซนิกแบบ วัยรุ่นอินโดสไตล์วัยรุ่นอินโดนะครับก็อย่าลืมทักมาให้ข้อมูลผมได้นะครับ แล้วเขาจะมีใส่อะไรอีกอะ ไอ ตัวบาร์ใช่ไหม น่าจะมีบาร์เนาะ บาร์ที่ใส่ ไอ้พวก แสดงตัววัดโวลต์แล้วก็ใส่โทรศัพท์อะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะทำเองนะครับไม่ต้องซื้อนะครับแต่ตัวนี้ น่าจะทนทานครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยทีเดียวนะครับอันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเรายังขี่เป็นเดิมๆนะครับท่อเดิมนะฮะ คือไม่อยากใส่ท่อดังครับใส่ท่อดังเดี๋ยวกลัวเกมครับ นี่นะครับสภาพโดยรวมก็โอเคครับแต่เสียทีแบตหมดครับ เมื่อเช้าเปิดกุญแจไว้ แบตหมดครับ สตาร์ทมือไม่ได้ ลองดูดิสตาร์ทมือไม่ได้ครับ แบตหมดตายห่า ฮะประมาณนี้ครับ ดูทรงเดี๋ยวจัดคอดีๆจัดคอดีๆนี่ ประมาณนี้ครับโคตรเท่ไหมล่ะ เท่ไหมล่ะเท่ไหมล่ะ สำหรับแหลกท้ายตัวนี้นะครับถ้าใครจะไปสั่งนะครับไปสั่งได้นะครับที่แอปสีส้มนะครับ ก็แอปสีส้มทุกคนน่าจะรู้นะครับมี2แอปนั่นแหละไปค้นหาเอามีทั้ง2นะครับแต่เลือกเอาที่มันราคาถูกๆนะครับแต่ถ้าของเวฟนะฮะของเวฟของดีมซูเปอร์ครับราคาอยู่ที่ประมาณ3 ถึง 500ไม่เกิน600 บาท แต่ของโซนิกน่าจะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับของโซนิกไม่มีขายในท้องตลาดนะครับเพราะว่าต้องสั่งทำแล้วก็ ไม่รู้ว่ะคือผมหาในร้านขายอะไรทั่วไปไม่มีนะฮะ แล้วทีนี้เลย เห็นพี่ท่านหนึ่งแกบอกว่าลองค้นหาใน Lazada ดู ก็มีนะครับ ทั้ง2แอปเลยมีนะครับเขาเพิ่งลงนะฮะอ่ะใครอยากไปสั่งนะครับไปสั่งได้นะครับผมโอเคคลิปนี้จะมีประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับเก็บถุงครับ เดี๋ยว เราจะมารีวิวของให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าเรา แต่งเสริมเติมหล่ออะไรไปบ้างนะครับของกับเจ้าโซนิกคันนี้นะฮะ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง GOT-JI RACING ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับรถหาเสียงมาแล้วเย็ดเคไปแล้ว